สวัสดีค่ะ
พี่เอาเอาแก้วใหญ่จ้ะ
วันนี้นะคะ
ค่ะปั่นไหมคะ
จะพามาดูร้านขายน้ำมะพร้าวนะคะ
ปั่นค่ะปั่น
ปั่นใหญ่เนาะ
อยู่ที่ตลาดลานปูนนะคะ
นี่น้ำมะพร้าวแท้นะคะแก้วเล็กยี่สิบห้า
จะมีขายแก้วเล็กและก็แก้วใหญ่นะคะ แก้วเล็กจะอยู่ราคาที่ ยี่สิบ บาท แก้วใหญ่จะ สามสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าปั่นก็จะเพิ่มขึ้นอีก ห้า บาทค่ะ ร้านนี้ เอ่อ ขายดีมากเลยนะคะ จะอยู่ทางเข้าด้านด้านขวาของตลาดลานปูนนะคะ คือตอนนี้แม่ค้าทำไม่ทันเลยนะคะ นี่ดูขนาดแก้วใหญ่นะคะ
พี่ขายมานานแล้วเหรอคะ หลายปีแล้วเนาะ
ค่ะหลายปีแล้วค่ะ
<laughs>
ถ่ายรูปเหรอคะอ่ะ
แก้วใหญ่น่าทานมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณจ้า
ค่ะ
จุใจกันเลยทีเดียวค่ะ
แล้วแก้วที่สอง ถ้าปั่นเพิ่มอีกห้าบาทใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะปั่นเพิ่มอีกห้าบาท
อ๋อ
จะมีค่านมเพิ่ม
แก้วใหญ่กับแก้วเล็กอันไหนขายดีกว่ากันนะคะ
แก้วใหญ่กับแก้วเล็กอันไหนขายดีกว่ากัน มันก็ขายพอๆกันนะคะเพราะว่าถ้าเขามากันเยอะเขาก็จะเอาเป็นแก้วเล็ก
อ๋อ
ถ้าเขามากัน น้อยเขาก็จะเอาเป็นแก้วใหญ่อย่างเงี้ย จ้ะมาแบบครอบครัวหนึ่งมาสี่ห้าคนอย่างเงี้ยเขาก็จะแยกเอาเป็นแก้วเล็กเอาปั่นไหมคะ แต่ถ้ามากันสองผัวเมียหรือมาคนเดียวเขาก็จะเอาเป็นแก้วใหญ่ไปเลย
ซื้อครั้งเดียวอะเนาะกินด้วยกันเลย
ใช่คือซื้อครั้งเดียวไปเลย แต่ถ้ามากันหลายคนเขาก็จะจะจ่ายเยอะอย่างเงี้ยเขาก็จะแบ่งจ่ายเอา
นี่มีน้ำเสาวรสด้วยนะคะ น้ำเสาวรสน้ำส้ม แก้วอย่างนี้ยี่สิบสองออนซ์ราคาเท่าไหร่คะพี่
ค่ะยี่สิบสองออนยี่สิบบาทถ้าไม่ปั่นนะคะแต่ถ้าปั่นก็ยี่สิบห้าบาท
อ๋อ
เล็ก
โอ้แก้วใหญ่จุดๆกันเลยค่ะ แก้วสามสิบสองออน
คือแก้วใหญ่ถ้าลูกค้าซื้อลูกค้าจะได้เปรียบกว่านะ
อืม <laughs>
<laughs> ได้ค่ะ
อันนี้ยังไม่มืดเลยจะหมดแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
อ๋อคือของเราจะไม่มีวันไม่มีหมดอะค่ะคือจะมีเพิ่มเรื่อยๆคือเราตุนไว้เยอะ
เติม อ๋อ อ๋อ
คือจะไม่มีวันหมด <laughs> นอกจากนี้เนาะคุยกันเนาะ
อืม
เพราะว่าตอนเนี้ยน้องชายพี่มันก็ว่างงานเนาะออกจากก็ว่างงานตอนเนี้ย <laughs> ไม่มีงานทำแต่น้องสาวเขาก็เป็นเป็นอ่าข้าราชการอยู่ที่ที่บ้านที่ต่างจังหวัดไงแต่เขาก็เขาก็ขายพวกออนไลน์อย่างนี้ไง
อืมอืม
เขาก็เลยแนะนำมาพี่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะว่างี้
อืม
เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลาก็ดีเนาะ
ตอนนี้ตักรอลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้ามาสั่งก็คือเอาไปปั่นได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะพี่
จะมีทั้งแก้วเล็กแก้วใหญ่นะคะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงหนูเขียนให้
เพราะว่าพี่เขามีหลายร้านนะคะ ก็จะทำเตรียมไว้นะคะ และนี่ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ